Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวิดีโอ askzeem นะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอตอบคำถามนั่นเองค่ะ เป็นคำถามที่ได้มาจากทางบ้านนะคะ ก็คือคำถามที่ว่าเวลาที่เราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเยอะๆเนี่ยลืมหรือเปล่าแบบคือพี่ซิมรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่กลับมาอยู่ไทย แล้วก็แบบไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษมีแบบมีลืมมีอะไรอีกบ้างไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่คิดว่าภาษาเนี่ยนะคะมันเป็น skill ที่แบบมันเป็นทักษะนึกออกปะคือมันเหมือนแบบการว่ายน้ำการเตะบอลการอะไรอะขับจักรยานอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าเกิดเราเป็นแล้วอะ มันก็เป็นไปเลยแต่ว่าถ้ามันขาดการฝึกฝนหรือว่าแบบไม่ได้ทำมานานอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดแบบ พอกลับมาทำใหม่มันจะมีความแบบ มีความไม่คล่องอะค่ะ <laughs> มีความแบบว่าขับจักรยานแล้วแบบดอกแดกดอกแดกดอกแดกนิดนึงหรือว่าว่ายน้ำรู้สึกแบบเหนื่อยง่ายนิดนึงไม่เหมือนกับตอนที่เราขับจักรยานทุกวันหรือว่าว่ายน้ำทุกวันเนี่ยเวลาพูดภาษาอังกฤษก็อย่างนี้เหมือนกันคือพี่ก็มีปัญหาที่แบบว่ายังไงอย่างเช่นเรื่องของการเลือกคำเลือกใช้คำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบนึกคำไม่ออกแบบ at the tip of my tongue อะไรเงี้ยแบบมันติดอยู่ที่ปากเงี้ยก็มีเยอะบ่อยเหมือนกันหรือว่าเวลาที่พูดมันจะพูดแบบ พูดวนๆอ่ะเหมือนว่าเรานึกคำนั้นไม่ออกใช่ไหมเราก็ต้อง go around เราต้องแบบพยายามอธิบายสิ่งที่เราต้องการจะพูดอะไรเงี้ยคือแบบอาจจะสื่อสารได้ไม่แบบเป๊ะตรงประเด็นแล้วก็ชัดเจนเหมือนกับตอนที่เราพูดภาษาอังกฤษเยอะๆทุกวันทุกวันนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงที่สังเกตตัวเองนะคนอื่นไม่รู้เป็นหรือเปล่านะแต่คือ พี่เนี่ย accent จะเปลี่ยนก็คือวิธีการออกเสียงบางคำเนี่ยจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยจะฟังดูเป็นสำเนียงไทยมากกว่าปกตินะคะซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้พี่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่แย่นะเพราะว่าก็คือยังเป็นคนที่ออกเสียงชัดเจนอยู่เพียงแต่ว่ามันฟังดูไทยมากกว่า That makes any sense <laughs> คือเหมือนแบบวิธีการออกเสียงมันเปลี่ยนไปนิดนึงอะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบหูดีอะคือแบบฟังเก่งแล้วก็แบบพอฟังเนี่ยเราก็จับเอาแบบว่าเฮ้ยฝรั่งเขาออกเสียงอย่างนี้แล้วก็ออกเสียงอย่างนี้บ้างเงี้ยเหมือนเป็นมันการออกเสียงที่ถูกต้องการแบบมีสำเนียงที่ดีอ่ะมันก็คือการเลียนเสียงได้เหมือนกับเจ้าของภาษานั่นเองซึ่งทีนี้พอเราไม่ได้ฝึกเยอะใช่ปะแล้วเราก็ไม่ได้แบบ พูดเยอะหรือว่าดูอะไรเยอะเราก็ใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบเราคุ้นชินกับการออกเสียงแบบไทยคุ้นชินกับการได้ยินเสียงที่ออกเสียงแบบเป็นภาษาไทยมากกว่ามันเลยติด accent นั้นออกมาด้วยนะคะนั่นแหละก็คือเป็น2ประเด็นเนอะที่พี่พูดถึงสรุปก็คือว่าลืมไหมไม่ลืมค่ะแต่ว่ามีความแบบไม่คล่องมันไม่เหมือนกับการที่เราฝึกบ่อยๆหรือว่าได้ใช้ทุกวันแต่ว่า ก็มีบ้างในเรื่องของการออกเสียงที่แบบว่าเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเกิดพอพูดมาเยอะๆเหมือนแบบไปเจอเพื่อนที่มาจากอเมริกาอะไรเงี้ยพอแบบคุยกันสักแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรก็เริ่มกลับมาแล้วสำเนียงอเมริกันวิธีการออกเสียงที่เราต้องการหรือว่าคำศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มไหลกลับมามันเหมือนแบบเรามีความรู้มีทักษะอยู่ในลิ้นชักอะค่ะแล้วมันแบบมันสนิมขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไปเปิดลิ้นชักแล้วก็เปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออกแบบหยิบ คำศัพท์ที่แบบซ่อนอยู่ลึกข้างในอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายลิ้นชักมันก็แบบเหมือนได้ใส่น้ำมัน ได้ใส่ให้มันคล่องกว่าเดิมประมาณนั้นนะคะ โอเคสำหรับใครที่ยังมีคำถามอะไรนะคะ ที่อยากจะให้พี่พูดถึงหรือว่าเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้นะ ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ Like comment subscribe พี่จะมีวิดีโอมาบ่อยๆนะคะ ประมาณสัปดาห์ละ 2 วิดีโอคือวันพุธกับวันอาทิตย์นะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยค่ะ I'll see you in the next video. Thanks for watching. Bye.